สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับที่ไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะวันนี้พี่ดิวมาเที่ยวที่โอซาก้าเมืองแรกนะครับทุกคนอากาศเย็นมาก ตอนนี้น่าจะประมาณ 7 องศานะครับ ฝากคนไทยติดตามกันด้วยนะครับฝาก FC แฟนคลับติดตามพี่ดิวด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ตอนนี้น้องดิวอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วครับวันนี้สิพาไปชมเมืองนะพี่น้องว่าจะเป็นจังไดนะครับมื้อนี้มากับครู <laughs> ครูศิลัน
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้มากับครูภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพื่อทำการ translate นะครับในบางคำพูดที่แบบว่าน้องดิวอาจจะไม่เข้าใจนะครับありがとうございます
ありがとうございます
วันนี้ก็มากับพี่อินด้วยนะคะทุกคน
พี่อินเป็นไง
ว้าว
สวัสดีครับ
อากาศดีมาก
เย็นมาก
อากาศฟินสุดๆ
ต้อง
อากาศฟินสุดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะครับ นี่คือบรรยากาศในเมืองของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้เป็นช็อปหลุยส์วิกตองทุกคนสวยมากเลยนะครับ แต่อากาศน้องดิวบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ very good มากครับ ทุกคน บ้านเมืองเขาสะอาดมาก
ฝนตก
ไป
ๆ บ้านเมืองผู้คน
แล้วไปแล้ว
ผู้คนแต่งตัวคุมโทนกันนะครับ น่ารักมาก ทุกคนผู้คนคือแบบแต่งตัวกันแบบ น่ารักมากแต่ละคน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
โกริโก โดทงโบริ
โดโทโมรินะครับ ทุกคน ว้าว นี่คุณอิน นี่ครับ
แล้วก็ยกขาข้างหนึ่ง
โมชิโมช
เหมือนเท้าอย่างนี้
ิ Oh my god โอโทโมริ
โดทงโบริ
โนโทโมรินะครับที่ Japan นะครับ ทุกคนมีความสุขมาก แต่ตอนนี้คือเย็นเย็น
อันนี้คือป้ายที่ไหนครับ แนะนำหน่อย
เย็นถึงขั้ว
เป็นป้ายกูริโกป๊อกักี้
กุริโกะคร บ ว้าว
ตอนนี้เราอยู่กับหน้า
นี่ครับโนโทโมริครับทุกคน ผู้คนน่ารักมาก ว้าว แล้วตอนนี้นะครับดิวก็อยู่ที่โนโทโมรินะครับทุกคนที่ Japan นะครับบอกได้เลยว่าอากาศเย็นมากๆ แล้วก็มาเดินเล่นมากินข้าวนะครับตอนเย็นนะคะวันนี้ก็happy มีความสุขมากๆเลย
นี่ร้านปูเห็นแล้วใช่ไหม
เออร้านปู นี่ร้านปู
อ้าวอยู่ตรงนี้เอง
ร้านอยู่นี่จ้า
ที่เขาดังๆไงอยู่ตรงนี้เองทุกคน
อ๋อเหรอ
ว้าว ไปกันเลย
ว่าไป
แล้วตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นแบบ feel แบบใจกลางเมืองของ Japan ไหม ของโอซาก้าโอซาก้านะครับ ถ้าใครมาโอซาก้าก็มาเดินที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้อากาศดีมากทุกคน ก็มาที่นี่ได้นะครับ
นี่ขายอะไร นี่ขายอะไร dumpling นะคะ search ขึ้นไปค่ะ มองขึ้นไปค่ะ
ว้าว ว้าว สไปเดอร์แมน ว้าว This is Spider-Man. ว้าว บรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับทุกคน สวยงามมากนะครับ แต่ที่ดิวชอบมากที่สุดคืออากาศที่มันฟินมากๆทุกคน เจอกันครับน้องดิวเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
พอมันไปอยู่
ว้าวทุกคน
ซ้าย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 
ออกโตพุสครับ ร้านอาหารแบบ น่ารักมากทุกคน นี่ ตอนนี้พี่อินก็กับน้องดิวก็เดินชมบรรยากาศนะครับทุกคนบรรยากาศดีไหม
ดีมากครับ
ที่สุดเลยครับทุกคน
ตอนนี้กำลัง survey
ตอนนี้เรากำลัง survey หาร้านของกินอยู่นะครับทุกคนว่าเราจะกินอะไรกันนะครับแล้วรอติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครูอาร์ตจะพาไปนั่งที่ Starbucks แล้วก็พี่อินนะครับทุกคน
ผมแต่ตอนนี้คือฝนตกแล้วเรียบร้อย
ตรงน่ารักน่ารักนะครับอากาศดีอากาศดี
Let's go.
ไปกัน แล้วตอนนี้นะครับดิวก็อยู่ตรงอะไรนะครับ
โจทงโบริ
โนโทโมรินะครับทุกคนก็วันนี้ก็มีฝนตกลงปรอยๆนะครับแต่ก็อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับมาญี่ปุ่นรอบนี้นะครับดิวก็มีความสุขมากๆนะครับส่งความสุขให้กับแฟนคลับที่ชาวไทยด้วยนะครับและอย่าลืมครีมไข่มุกด้วยนะครับทุกคน
<laughs>
ฝากติดตามเราด้วยนะ เดี๋ยวเราเที่ยวต่อนะครับน่ารักไหม
น่ารัก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ